การ์ตูน Lovely Sakura ตอนรักวายวุ่นของวัยรุ่นไม่กินหมู อี พี ที่สอง
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะยายลูกชุบญาติฉัน หามาตั้งเป็นวันแล้ว ใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้ มันก็เลยเหมือนต้องใช้โทรจิตแบบเนี้ย
นี่เอาสมุดโน้ตของฉันคืนมานะ นี่แม่สาววายเดินมาชนแท้ๆมันจะง่ายๆแบบนั้นได้ยังไงผมชื่อเหนือพูดสิขอโทษนะเหนือ เดี๋ยวขอโทษไปแล้วนะคะใช่แต่ตอนขอโทษไม่มองหน้าผมเลยห่วงแต่ภาพดาราศิลปินที่แนบเอาไว้ในนี้
เฮ้ย ลูกชุบ เห็นบอกว่ามาเรียนที่นี่เหมือนกัน ในที่สุดตินก็เจอตัว
โหยตินแกก็พุ่งมาซะเป็นดาวหางดีนะเนี่ยภาพที่ฉันปริ้นเอาไว้ในนี้มันยังปลอดภัยดี เอ๊ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยแล้วนี่เธอจะร้องเพื่อ
เฮ้ยแล้วนี่เธอจะร้องเพื่อ
อ่ะเอิมโทษทีเผลอจับจิ้นต่อมสาววายมันทำงานน่ะ
ดีมาก เอย่าที่ไปสืบมาให้ ในเมื่อมันเป็นสาววาย สมบัติอันล้ำค่าของมันนั่นแหละ ที่เราจะเอาไปซ่อน แทบทนรอไม่ไหวเลยล่ะ นิชายายหัวหน้าห้อง มันต้องอกแตกตายแง่แง่
มาไม่มีสมุดโน้ตสมุดโน้ตสมบัติของชาติของฉัน ไม่จริงน่ะในนั้นมีทั้งโปสการ์ดแล้วก็ภาพที่เราอุตส่าห์ปริ้นมาเด็ดๆทั้งนั้นไหนจะรายชื่อซีรีส์วายที่ดองเอาไว้
โอ้โหยดูสิ ถ้าเข้าไปสิงในล็อกเกอร์ได้ คงทำแล้วอ่ะหมามีใบชาฮะ หัวหน้าห้องเรา error ไปแล้วอ่ะ เอาไงดี
ลูกชุบรู้ไหมทำไมแม่เราถึงหาของเจอก่อนเราทำไม ก็ท่านใช้ตาหาของไม่ได้ใช้ปากหาของนะสิ
ลูกชุบ ไม่เอาน่าร่าเริงหน่อยสิ เดี๋ยวหลังละหมาดช่วงเย็นเราไปช่วยกันหานะ ใช่ฮะ แมวน้ำก็จะไม่ยอมให้ใคร มาทำลายสมบัติอันล้ำค่าของสาวน้อย ใบชาจ้าอย่ามาใส่ร้ายกันสิ หัวหน้าห้องนี่ก็น่าแค่สมุดเล่มเดียวยังรักษาเอาไว้ไม่ได้เลย
จ้าแม่คุณจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็แล้วไปคงมีแต่หมอแหละที่รักษาได้
เอ้าไอเหนือมีอะไรวะ
คลื่นเอ็งว่าแปลกมะที่โครงกระดูกห้องวิทย์มันถือสมุดโน้ต
เฮ้ยไม่เอาหน่าเพื่อนเอ็งอย่าหยิบออกมาสุ่มสี่สุ่มห้าสิเดี๋ยวข้าต้องไปรอฟังใน The Ghost Radio ยุ่งเลย
<laughs> ไม่หรอกนะเพราะโครงกระดูกมันไม่ได้เป็นสาววายแต่ข้ารู้ว่าใครเป็น
ขอบใจนะจ๊ะลูกชุบที่รวบรวมการบ้านวิชาครูมาให้เธอเป็นหัวหน้าห้องที่มีความรับผิดชอบดีมาก
ไม่ค่ะไม่เลยอาจารย์วีรดา
เอนี่ทำไมเธอดูเศร้าๆมีปัญหาอะไรจ๊ะปรึกษาครูได้นะ
ถ้าของสุดรักสุดหวงของเราหายไปเราควรทำใจยังไงเหรอคะ
ลูกชุบจ๊ะเธอเชื่อเรื่องนี้ไหมอะไรที่มันเป็นของของเรามันจะย้อนกลับมาหาเราเสมอ
นั่นสินะคะหนูจะต้องไม่หมดหวังขอบคุณค่ะอาจารย์วีรดา ละหมาดช่วงเย็นกับช่วงอาทิตย์ตกเรียบร้อยไม่คาราคาซังแล้ว
ใช่ฮะทีเนี้ยลูกชุบเดินหาได้ตามสบายเลย
เฮ้ยตอนเนี้ยไม่ว่าจะหาตามห้องไหนก็ไม่เจอทั้งนั้นแหละ น่ะนายชื่ออะไรนะเหนือ นายเป็นคนเอาไปใช่ไหมเอ้าทำคุณบูชาโทษแต่ก็ขอบคุณที่จำชื่อกันได้ ไอ้เราอุตส่าห์จะเอามาคืนมานี่ลูกชุบมาขอโทษกันงามๆก่อน เอ้ามาสิคุณสาววายผมรอขอโทษอยู่นะ ขอโทษเหนือ เอาล่ะคืนสมุดโน้ตฉันมาได้ละ แน่ลูกชุบพูดจาดีๆสิฉันว่าไม่ใช่เขาหรอกนะที่เอาไปน่ะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับทรงนี้คงกัดกับผมตลอดเทอม
หน่อยมีคนเอามาคืนมัน ฝากไว้ก่อนเถอะฉันจะปล่อยให้หัวเราะกันไปก่อน Morning เป็นเช้าที่สดชื่นสดชื่นเนอะแมวน้ำใช่ฮะได้มาจองเบอร์เกอร์แต่เช้าตรู่แบบนี้สดชื่นสดชื่น
มันจะมีอยู่คนหนึ่งไม่สดชื่นเอาซะเลยจ้าเมื่อคืนลุกขึ้นมาแอบอ่านไปกี่ตอน หมามีครับเขาผิดไปแล้วเขาก็แค่อยากฮิวตัวเองอ่ะ เฮ้ยอาแบงค์คะเดี๋ยวหนูเลี้ยงนางเองขอเบอร์เกอร์ไก่แล้วก็กาแฟกระป๋องด้วยนะคะ
ได้จ้าใบชา
อุ๊ย แมวนี่ เข้ามาอ้อนฉัน แสดงว่าน้องเลือกฉันเป็นทาส
เจ้าตัวเนี้ยเป็นแมวจรที่มาอยู่ในโรงเรียนจ้า ตั้งชื่อให้มันก็ดีนะ
งั้นก็จีน่า สงสัยน้องอยากกินไก่น่ะ เอ้ข้าวหมกไก่
คุณแม่ค้าคะ หนูขอเหมาข้าวหมกไก่ทั้งหมดเลยค่ะ <laughs> ทั้งหมดก็คือทั้งหมดนะคะ อย่าให้เหลือข้าวสักเม็ด
คนเราน้อเกลียดคนแต่มาพานแมว มามาเมื่อกี้ซื้อข้าวหมกไก่พิเศษมา เดี๋ยวแบ่งให้
ว้าว น่ารักชิบปุ๋งเลยฮะ
เฮ้อ เห็นแก่แมวหรอกนะ จะยอมญาติดีด้วยแป๊บหนึ่ง
ลูกชุบนี่ก็เขามาช่วย อย่างน้อยก็ยิ้มให้เขาหน่อยสิ
ถ้ายิ้มแบบแยกเขี้ยวก็คงได้อยู่จ้ะ ออฟ้า เอ้า นิชา จะเหมาก็เหมาไปนะ ทางเนี้ยไม่เป็นไรแล้ว ฉันจะถือว่าทำทานให้พวกน้องโบ
เออ ยังไงจ๊ะ ยังจะสั่งหรือเปล่า หืม เหมาค่ะ แต่เอาไปเทให้หมาหน้าโรงเรียนนู่น
เฮ้ยเฮ้ยมาช้าไปหน่อย มัวแต่นั่งซ่วม ข้าวหมกไก่ยังเหลือไหมครับ นั่นสิครับ แม่ค้า ผมน่ะอยากกินมาก
เสร็จน้องหมาหน้าโรงเรียนไปหมดแล้วจ้า เมื่อเช้ามีคนเหมา ให้ฉันเอาไปเท
ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย